สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้ก็มาพบกับพี่หยกแล้วนะคะ <laughs> ในคลิปรีวิว <laughs> ในคลิปไม่ได้ตลกอะไรนะตลกตัวเองที่ทำไมกล้าโพสท่าล่ะในคลิปรีวิวการแต่งหน้านะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเนอะถ้าพี่ลงคลิปได้วันนี้ก็คือจะลงเลยนะเพราะว่าพี่เชื่อว่าคนโหลดคลิปเยอะมากนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแต่งหน้าเป็นแบบว่าปาร์ตี้ลุคที่2ให้ดูซึ่งเราจะทำปาร์ตี้หลายลุคมากเพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีเนาะตอนนี้เอาลุคแบบคริสต์มาสไปก่อนแล้วกันนะเป็นลุคแบบว่า ลุคปาร์ตี้สีสันไปกับวันคริสต์มาสนะคะคุณน้อง พี่โยก็ตั้งใจจะทำคลิปนี้ให้นะเพราะคิดถึงมากๆเลยหลายๆวันมาที่ผ่านมาพี่โยก็ทำงานทุกวันเลยนะคะวันนี้ก็มีโอกาสก็คือแบบว่าจะมาแต่งหน้าให้ดูเนาะโอเคค่ะอย่างแรกนะคะพี่โยก็จะต้องทาครีมบำรุงก่อนนะคะเหมือนเดิมนะคะสกินวันนะคะเป็นครีมที่พี่โยใช้มาเป็นปีกว่าแล้วนะคะคุณน้องสกินวันตัวนี้เป็นตัวคือปรับสภาพผิวให้สภาพผิวเราแบบว่าเหมือนพร้อมกันแบบว่าการ เขาเรียกว่าบำรุงผิวหน้านั่นแหละเหมือนไปปรับสภาพผิวให้ผิวมันแบบว่าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคุณน้องนะคะ นะคะอันนี้เลย นะคะต่อไปนะพี่โยจะไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะแต่พี่โยจะทากันแดดของสกินวันซึ่งเป็นกันแดดที่แบบว่า ปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะตัวนี้เลยนะคะเนื้อครีมของเขาเนี่ยเนื้อรองเนื้อ ของเขาจะเป็นเนื้อมูสอย่างนี้นะคะคุณน้องเนาะใช้ของเขามาเป็นปีแล้ว นะ นะคะเกลี่ยให้เรียบเนียนเนาะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของสกินวันเนี่ยเขา อยู่คู่กับเรามาเป็นปีแล้วนะคะทีนี้ปุ๊บเนี่ยเขาทำตัวที่2ออกมาก็คือเป็นตัว เขาเรียก BB ทาตัวอันนี้นะคะที่พี่โยเคยรีวิวไปนะคะวันนี้พี่โยใช้สีชมพูทาทั้งตัวเลยนะคะไม่ติดเสื้อผ้าแล้วก็มีวิงวิงแล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะสีเบจสีเขียวสีชมพูอันนี้เลย3อันนี้นะใช้เป็นประจำใช้เจ้าสาวที่น้องเห็นใน IG นี่คือใช้ BB ตัวนี้เลยนะโอเคค่ะต่อไปเป็นสิ่งสุดท้ายและเป็นสิ่งที่เก๋มากๆของเขาคือตัวแป้งกันแดดของเขานะคะตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นกันแดดนะคะเป็นเนื้อแบบว่าเป็นแป้งฝุ่นแต่มันจะเหมือนแบบ มันจะเหมือนชุ่มๆอะค่ะมันจะไม่ได้ให้ผิวแห้งๆเวลาเราทานะคะมันมีสีชมพูกับสีเหลืองแบบนี้นะคะที่จริงวันก่อนพี่โยใช้สีชมพูไปแล้วนะสำหรับคนผิวเข้มจะใช้สีชมพูได้นะคะหรือสีเหลืองนี้ก็ได้จริงๆใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็พิเศษสุดๆก็คือพับของเขาเพราะว่าพับของเขาเนี่ยที่น้องเห็นคือไม่ธรรมดานะจ๊ะคุณน้องอันนี้นะคะสีดำคือตัวคาร์บอนนะคะเป็นตัวดูดซับสิ่งสกปรกหรือที่อยู่ตามรูขุมขนของเราเนี่ยให้ออกมาแล้วก็ตัวสีขาวคือเป็นตัวไคโตซานนะคะซึ่งจะเป็นตัวที่แบบว่าไปช่วยเขาเรียกว่าช่วย โอ๊ย <laughs> ช่วยทำให้ใบหน้าเราเนี่ยมัน ก็เนี่ยประมาณว่าเหมือนแบบว่าซึมซับดูดซึมสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเราหรือว่าอะไรเงี้ยช่วยให้มันอยู่ติดทนทั้งวันนะคะคุณน้องประมาณนั้นเนาะ เนี่ยเห็นปะเนื้อแป้งสีเหลืองมันก็จะบอกว่าเนี่ย คือถ้าเราลูบเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าแป้งมันไม่ได้เป็นเนื้อฝุ่นๆน่ะเพราะฉะนั้นทาแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้พี่โยต้องทาแน่นๆหน่อยเนอะเพราะว่าเราจะเป็นลุคแบบว่า party อุ้ยมันผีเลย แป๊บนึง โอเคค่ะต่อมานะคะ เราร่างคิ้วเล็กฝั่งหนึ่งแล้วเนาะก็ดินสอเมืองจีนนะคะ เหมือนเดิมนะคะคุณน้องไม่ต้องถามหาซื้อกับพี่นะคะพี่โยไม่ได้มีขายแล้วเนาะคุณน้องต้องลองดูนะคะเขามีคนมาโพสต์ขายข้างล่างนี่เต็มเลย จะบอกให้ฟังว่าจะมีครีมตัวสีเหลืองที่น้องๆทำที่พี่โยบอกว่าเป็นครีมผีบอกเป็นครีมเลิศๆแต่เขามีอย.นะครับคุณน้องไม่ใช่ไม่มีอย.เนาะแล้วตอนนี้พี่โยอ่ะคือหลังที่เรารีวิวปุ๊บเนี่ยเจ้าของครีมเนี่ยเขาไลน์มาหาพี่โยแล้วเขาครีมมาแจกพี่โยบอกว่าหลังจากพี่โยแบบมาโอเคอะไรแบบนี้เฮ้ยแต่ตอนแรกซื้อนะซื้อจริงๆไม่ไหนปัดคิ้วอ๋อ เอาเก็บมาอะไรดั้งกันก่อนดีกว่าปัดคิ้วไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ <laughs> เนี่ยเราใช้อีลามัสก้าสีที่เป็นช่างแต่งหน้าใช้กันเยอะๆสีพีคนะคะมาปัดข้างใน นะคะระบายให้เต็มเนาะ โอเคครับค่ะโอเคครับคิ้วไรดั้งเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาทาตากันนะคะพี่โยใช้ eye primer ของ MAC ก่อนนะคะที่เป็นอย่างนี้เนาะได้มาจากงานเซลล์ตอนที่ MAC จัดงานเซลล์นะคะแต่ช่วงนี้เห็นว่าปลายปีเนี่ย MAC จัดงานเซลล์อีกแล้ว นะคะเป็นสีเงินเนาะเป็นสีขาวๆเงินนะเพราะเดี๋ยวเราต้องแบบว่าสุดเลยสุดเลยปะแล้วตอนนี้ขนคืออะไรที่ว่าอะไรอ่ะ <laughs> โอเค นะคะเราได้แบบนี้แล้วเนาะคือถ้าพี่โยห่างกล้องอย่างมันจะไม่ค่อยเห็นชัดต้องเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ครับมันอาจจะแบบโรยนิดนึงเนาะโอเคค่ะที่ทาตานะคะ Galaxy ของ BH Cosmetics นะคะร้านราชมช็อปนะซื้อกันได้เลยนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ สีแรกที่พี่โยจะใช้เนี่ยพี่โยขอใช้เป็นสี ตอนนี้เราจะเป็นลุคปาร์ตี้เนาะเราจะเป็นเขียวๆฟ้าๆนี่เนาะ นี่ค่ะ เนี่ย โอ้โหสีติดเป็นไง อุ้ย ลืมยา เนาะนี่เลยค่ะสีแบบเนี้ย มันเป็นเหมือน mineral น่ะเป็นสีลูกโลกอะนะคะ เป็นความจริง โอเคกลับมาต่อไปนะคะเราใช้สีน้ำเงินเข้มอย่างนี้นะคะมาเจาะเป็นบล็อกนะคะ ลุคปาร์ตี้มันอาจจะต้องเป็นแบบว่าแซ่บๆนิดนึงนะสำหรับน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่หนูจะแต่งไปไหนแต่ว่าเอ้ยมันมีโอกาสได้แต่งแน่นอนอะถ้าน้องแบบว่ามั่นใจอะไรเงี้ย นะครับก็จะเป็นบล็อกนี้เนาะ เห็นไหมการลงมาที่มันประโยชน์นะครับปกติเนี่ยสีตามจะหกมานั่งเนาะ เวลาคิดพี่บอกเลยว่าใจเย็นนะเพราะพี่บอกว่าหล่นไปหมดนะครับทำให้ของมันหล่นแล้วก็ตลกตัวเอง เห็นไหมครับก็ได้แบบว่าบอกอย่างนี้เลยเนาะ เห็นไหมคะไวๆยิ่งกว่าไวๆต่อไปนะคะอายไลเนอร์นะคะ Stylish Style นะคะจากร้านพี่เขียวนะคะที่หลังการบินไทยหรือที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตด้านล่างนะคะของเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้เนาะกรีดไลเนอร์ชัดขึ้นเลยครับน้อง แบบนี้เนาะใครที่บอกกรีดไลเนอร์ไม่ได้ทีหนึ่งนะคะพยายามเกร็งตาอย่างนี้นะเกร็งตานะเกร็งเพราะว่ามันจะช่วยได้เนาะ นะคะเก่งเนาะเดี๋ยวใช้สีเทาอันนี้นะ ของ Stylish Style มาเขียนทางล่างเขาบอกว่ามันจะติดดีมากแล้วก็ไม่หลุดเลย ก็อย่างนี้นะคะโอเคต่อไปนะคะโยจะใช้ขนตาปลอมเหมือนเดิมค่ะชอบมากคือนัตตี้เบอร์09คือถ้าลุคปาร์ตี้เนี่ยต้องนัตตี้เลยเพราะว่ามันจะแบบแซ่บมากๆเลย เห็นไหม พี่โยเป็นคนที่ติดตาเร็วมากนะคะเจอหลายคนพี่โยติดตาไวที่สุดแล้ว เห็นไหมครับแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวกลับมาอีกแป๊บนึงค่ะ โอเคค่ะก็ได้ดวงตาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะก็เป็นสีฟ้าๆแบบว่าเหลือบม่วงๆเขียวๆแบบนี้นะคะต่อไปใช้ดินสอสีเงินนะคะไซนี่สไตล์เหมือนกันร้านพี่เขียวนะคะมาเขียนขอบตาล่างนะคะตรงหัวตาเนาะ ให้มันเกิดมิติขึ้นมานะคะ ไอการเขียนขอบตานี้ทำให้ช่วยตาดูแบบเด้งขึ้นเลยนะเห็นไหม นะคะ พี่โยใช้ตัวมากนี้นะคะใช้ประมาณ280 290นะคะต่อไปปัดแก้มค่ะสลิกนะคะสีส้มแบบนี้นะคะสลิกถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะจริงๆแล้วนะคะ ปัดพอดีนะคะเดี๋ยวมันตุดลิงนะ เบาๆแล้วก็เดี๋ยวคือเราสีปลาแรงแล้วนะสีปลาสีแก้มก็ไม่ต้องรับแรงมากเนาะ อ่ะโอเคต่อไปนะคะคุณน้องก็จะเป็นการทาปากของพี่นะคะเป็นที่ทาปากของซิวนานะคะเบอร์14นะคะเป็นสีส้มแบบนี้เลยเห็นไหม ส้มแบบว่าสะท้อนแสงเลยคุณน้องนะคะมันเป็นสีส้มสะท้อนแสงนะคะ ทาโพแล้วก็หาซื้อง่ายค่ะตาแบบว่าท้องตลาดทั่วไปเห็นไหม นะคะ เป็นไงล่ะ นะคะนี่เลยเนาะ100 กว่าบาทนะคะคุณน้องก็ซื้อได้เลยมีหลายสีมากที่สวยๆมากแต่สีส้มนี่เป็นสีที่แบบว่า เวลาเข้าไปในเทคหรือเข้าไปในดิสโก้หรือเข้าไปในนะคะจะแบบเก๋มากนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะลุคการแต่งหน้าวันนี้ดีไหมแซ่บนะคะคุณน้องแล้วก็เป็นลุคที่แบบปาร์ตี้ได้แล้วก็สำหรับน้องๆคนที่ชอบก็ไปหาซื้อหาใช้กันมาดูแล้วกันนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากได้ก็